ดังอีกดังอีกดังอีก เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ขอเสียงให้ซีอีโอหน่อยเร็ว
ใครเห็นว่าซีโอหน้าตาดีกรี๊ดกร๊าดอีกทีได้ไหม
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ วัยรุ่นวัยรุ่นเสียงแค่นี้เองเหรอ โอ้โห มาจากไหนกันเต็มห้องไปหมดเลย สวัสดีครับ สวัสดีเศรษฐีเงินล้านของ Happy MPM ครับ ผมเชื่อว่าณวินาทีนี้เนี่ยนะครับ พวกเราได้ความมั่นใจสินค้านะครับ ได้การตั้งเป้าหมาย mindset ดีได้เข้าใจการสร้างรายได้แล้วนะครับ ช่วงท้ายนี้นะครับ ไม่เกิน1 ทุ่ม นะฮะขอ 10 นาทีนะครับ 10 นาทีทุกท่านจะได้วิธีการ